โดยปกติแล้ว
Normally, we don't sue people,
เราไม่ฟ้องร้องใคร แต่ถ้าพวกเขาโกงคน
but if they cheat people and live on their sweat and tears like this,
อื่น แล้วใช้ ชีวิตบนหยาด เหงื่อและ น้ำตาของผู้อื่นแบบนี้
I have to protect them and my so-called disciples.
ฉันก็ต้องปกป้องพวกเขา และผู้ที่เรียก ว่าลูกศิษย์ของ
And also, if they do something wrong according to
ฉันและอีกอย่างถ้าพวกเขาทำอะไรผิดตาม กฎหมายของประเทศ
the law of the countries,
แล้ว ถ้าเรารู้
then if we know, we have to tell the government.
เราต้องแจ้งรัฐบาล
But
แต่ฉันคิด ว่า
I think one day the government, the law will catch them
สักวันหนึ่งรัฐบาล กฎหมายจะจับพวกเขา
and take care of their
และจัดการกับการกระทำทางอาญา
criminal activities
ของพวกเขาอย่างเหมาะ
in a proper way.
สม พวกเขาจะต้อง
So they will have to pay karma for all this
ชดใช้กรรม สำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ และ จะถูกลงโทษในนรก
and will be punished
เช่นกัน
in hell too.
ตลอดหลายปีที่
All these years, I never knew why they say I don't pay tax.
ผ่าน มาฉันไม่เคย รู้ ว่าทำไมพวกเขาถึงบอ กว่าฉันไม่เสียภาษี
I have companies,
ฉันมีบริษัท
and the companies would pay tax.
และ บริษัทเหล่านั้นจะเสีย ภาษี
I knew nothing about all these things.
ฉันไม่รู้ อะไรเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ เลยฉันเพียงเอามา
I just took enough
พอใช้ และเพื่อช่วยคนที่เดือดร้อนด้วย
to use and also to help others needy, or to buy
หรือซื้อ อาสมให้พวกคุณ
ashrams for you guys to come and meditate.
ได้นั่งสมาธิ
The last time the bank did not give me
คราวที่ แล้วธนาคาร ไม่ให้ฉันถอนเงินของฉัน
my money to take out to buy some ashram because
เพื่อไป ซื้ออาสม เพราะ พวกเขาบอกว่า
they say the money came from
เงินมา จากสถานที่ที่ผิดจากสิงคโปร์
the wrong place, from Singapore, which is a Muslim country.
ซึ่งเป็นประเทศ มุสลิมฉันไม่รู้ เลยว่า
I had no idea that
สิงคโปร์เป็น ประเทศมุสลิม
Singapore is a Muslim country. That's the worst thing I ever heard from
นั่นเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยได้ยิน
anyone who talked about a clean country like Singapore.
จากใคร ก็ตามที่พูดถึงประเทศที่สะอาดอย่างสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีหลายวัฒนธรรมและหลายเชื้อชาติ
Singapore is multicultural, multi-ethnic. They also have Muslims, but they are <laughs> not a Muslim country.
พวกเขาก็ มีมุสลิมแต่พวกเขาไม่ใช่ประเทศมุสลิม
The whole world knows that.
ทั้งโลกก็ รู้เรื่องนี้ฉันไม่เชื่อเลยว่า
I can't believe that a bank can be so ignorant
ธนาคารจะโง่เขลาได้ขนาดนี้ และพูดว่าสิงคโปร์เป็น
and say Singapore is a Muslim country.
ประเทศมุสลิม ฉันแค่ถามว่า
I'm just asking whether or not I should tell the name
ควรบอกชื่อธนาคารนั้นหรือเปล่า
of that bank.
แต่ฉันไม่คิดว่าธนาคารจะเป็นตัว
But I don't think it is the banks who make trouble.
สร้างปัญหา
It is because of the new system, the new blanket umbrella system in Europe that makes it that way.
มันเป็นเพราะระบบ ใหม่ ระบบครอบคลุม แบบใหม่ในยุโรป ที่ทำให้เป็น แบบนั้น เพราะ ฉันมีธนาคาร
Because I have this bank for many decades.
นี้มานานหลายสิบปีแล้ว บาง ครั้งฉันก็ถอนเงินออกมาบ้าง
Sometimes I take a little money out and it's no problem.
นิดหน่อยก็ไม่มีปัญหาเมื่อฉันอยากจะเอาเงิน
When I wanted to take $300,000 out
300,000 เหรียญสหรัฐออกไป เพื่อ ช่วยเหลือ
for the Katrina disaster
ผู้ประสบภัยพายุเฮอริเคนแคทรีนา
in America
ที่อเมริกาฉัน
that time,
ก็ทำได้ในตอนนั้น
I could, yes.
แต่พอฉันจะถอน
But when I wanted to take money out to deposit for an ashram, then they didn't let me.
เงินเพื่อไปซื้ออาสม พวก เขาก็ไม่ยอม
Oh, they make trouble.
พวกเขาสร้างปัญหาบอกว่าฉันต้องไป
They say I have to come personally, blah, blah, blah.
ด้วยตัวเองบลาบลาบ ลา
So I couldn't buy it.
ฉันก็เลยซื้อไม่ได้แต่ฉันคิดว่า
But I thought, okay, never mind.
โอเค ไม่เป็นไร
Maybe God doesn't want to.
บางทีพระเจ้าอาจไม่ อยากให้ทำก็ได้
God didn't want me to stay in that
พระเจ้าไม่ต้องการให้ฉันอยู่ในประเทศนั้น
country.
นั่นอยู่ในแคนาดา
That was in Canada.
ฉันจึงปล่อยมันไปหลายสิ่งหลายอย่างฉันปล่อยมัน
So I let it go. You know, many things
ไป
I just let it go because I thought
เพราะฉันคิดว่า พระเจ้าทรงประสงค์ให้
that is God who wants it that way.
เป็นแบบนั้น
So even with the money that
แม้ว่าธนาคาร จะไม่ ให้เงินฉันก็ตาม
the bank did not give to me, I also did not
ฉันไม่ได้ คิดมากเกินไปเช่น กัน
think too much. I thought, oh, whatever,
ฉันคิดว่า อะไรก็ได้มันเป็นเงินของพระเจ้า
it's God's money, it's not my money.
ไม่ใช่เงินของ
If God doesn't want to give me, then I don't have.
ฉัน ถ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้ ฉัน ฉันก็ไม่มี
That's okay.
ไม่เป็นไร ในเอาหลักเช่น
In Vietnam also, we say that
กันเราพูดว่าการครอบครองหรือทรัพย์สินจะ
the possession or the property goes in place of a person.
เข้าแทนที่บุคคล หมายความว่าหากคุณสูญ เสียทรัพย์สินบางส่วนไป
Meaning if you lost some property,
อาจจะเป็นเพื่อความ
maybe it is for your safety, in exchange for your safety,
ปลอดภัย ของคุณ หรือเพื่อแลก กับความปลอดภัยของคุณ หรือเพื่อชีวิตของคุณก็ได้
or for your life.
แทนที่ คุณจะตายหรือ
Instead of you dying or having sickness, then God makes you lose the money.
เจ็บป่วย พระเจ้า กลับทำให้ คุณสูญเสียเงินไป นั่น แหละคือความหมายของมัน
That is the meaning of it.
ไม่ ว่าฉันจะสูญเสีย
So whatever I lost, I never think too much about it.
อะไรไป ฉันก็ไม่ เคยคิดมากเกินไป
I don't feel like it's nothing.
ฉันไม่ รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยอย่าง
Of course,
แน่นอนฉันรู้ว่าฉันเสีย
I know I lost money and it's a pity because
เงินไปและ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะฉันอยากจะเอา
I wanted to put it there so that I can buy a new ashram.
เงินนั้นไป ไว้ที่นั่น เพื่อจะได้ซื้ออาสมใหม่ เรา มีลูกศิษย์
We keep having more and more disciples all the time,
เพิ่ม มากขึ้นเรื่อยๆแต่เรามีพื้นที่ไม่
and we don't have enough room for them.
เพียงพอสำหรับ พวกเขา ไม่ว่าจะไป ที่ไหน แม้แต่
Everywhere they go, even the biggest one,
ที่ดินที่ใหญ่ที่สุด เช่นนิวแลนด์
like the new land we have in Taiwan, I thought we have enough.
ที่เรามีในไต้หวัน ฉันก็ คิดว่าเรามีพอแล้ว แต่ ไม่
But no, we don't have enough rooms even, and many of them have to put up a tent.
เราไม่มี ห้องพอเลย และ หลายๆคน ก็ต้องกางเต็นท์ ฉัน พยายามซื้ออีกแห่งหนึ่ง
And I try to buy another one in Europe because
ใน ยุโรปเพราะตอนแรกเรามีอาสม สมาธิ SMC
first we had this SMC
ศูนย์เซนต์มาร์ติน
meditation ashram, and then it's never enough.
จาก นั้นก็ไม่เคยพอ
So I got some more money,
ฉันได้เงินมาเพิ่ม อีก และมัน
and it said through one of the disciples, I say, okay,
ผ่านมาทางลูกศิษย์คนหนึ่ง ฉันบอกว่า โอเค ที่ไหนก็ได้ที่เรามีเงิน
wherever we have money,
ดัง นั้นธนาคารใดก็ตาม
so any bank
ห รือลูกศิษย์คนใดคนหนึ่ง
or any of the disciples take care of my money sometimes because
จะดูแลเงินของฉันบ้างบางครั้ง เพราะฉันไม่สามารถดูแล เรื่องทั้งหมดนั้นได้
I can't take care of all this. I can't sell.
ฉันขายไม่ได้ฉันรับเงินไม่ได้
I can't take in the money.
ฉันทำ บัญชีไม่ได้
I can't do the accounting.
ฉันทำสิ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้
Can't do all this. I'm busy with my spiritual mission.
ฉันยุ่งกับภารกิจทางจิตวิญญาณของฉัน
So, of course,
ก็อย่างที่บอ กว่าลูกศิษย์ของ
my so-called disciples take care of the money.
ฉัน จะเป็นคนดูแล เงิน
I don't take care of all that.
ฉันไม่ได้ดูแลเรื่อง นั้นทั้งหมด
Only when I need,
ฉันจะขอ เฉพาะเวลาที่จำเป็น
I ask them,
เช่นขอมัดเงิน
like a deposit for the ashram or something like that.
ค่าอาสมหรืออะไร ทำนองนั้น และแล้วฉัน
And then I lost some of that.
ก็สูญเสียบางส่วนไป โอเค ไม่เป็นไร
Okay, never mind, whatever.
ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
I said to God, it's your money.
ฉันพูดกับพระเจ้าว่านั่นเป็นเงินของพระองค์ พระองค์อยากจะทำอะไรกับมัน
Whatever you want to do with it,
ก็ไม่เป็นไรสำหรับฉัน
it's fine with me.
แต่ทางธนาคาร
But the bank told me that it's not that they don't want to give, it's just the law now, this and that and others.
แจ้งมาว่า ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ ต้องการให้มัน แต่กฎหมายตอนนี้ เป็นอย่างนี้อย่าง
Oh my God, I have this bank already
นั้นและอื่นๆ โอ้พระเจ้า ฉันใช้ธนาคารนี้มานานหลาย
for many decades, at least 30 years.
สิบปี แล้วอย่างน้อยก็30 ปีแล้ว
And suddenly they turn on me and say, I cannot have it.
แล้วจู่ๆ พวกเขาก็ทรยศ ฉัน แล้วบอกว่าฉัน
And they told me that I have to go out and find an international person
เอาเงินออกมาไม่ได้และเขาก็ บอกฉันว่าฉันต้องออกไปหาคนต่าง ชาติมาดูแลเรื่อง
to take care of this.
นี้
I guess a lawyer or something, but
ฉันเดาว่าเป็นทนายความหรือ อะไรแต่ฉันจะมีเวลา
where do I have the time?
ที่ไหนล่ะ
When do I have time to do that?
ฉันจะมีเวลาทำแบบนั้นได้เมื่อ ไหร่ฉันต้องไปจาก
I have to run from one country after another for my work,
ประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งเพื่อทำงานและบางครั้งก็
and also sometimes for my safety.
เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และอีก อย่างฉันก็ไม่สามารถออกไป
And also, I can't just
แสดงตัวในศาลและ
go out and show myself in the court and show all my names out Like that,
แสดงทุกชื่อของฉันแบบนั้นได้ มัน ไม่ปลอดภัยสำหรับฉันเลย
it's not safe for me at all.
ฉันมีเพื่อน เยอะมาก
I have a lot of friends, but I also have some enemies, such as Chang Tam, for example.
แต่ฉันก็มีศัตรูบ้าง เช่นเจินตามเป็นต้น
I don't know what else he would do.
ฉันไม่รู้ว่าเขา จะทำอะไรอีก
And some people are so blind that they follow him,
และคนบางคน ก็ตาบอด ถึงขนาด ติดตามเขา โดยไม่ได้ประโยชน์อะไร
even having no benefit, nothing,
เลย แค่ทำงาน
just work,
ขโมย เงิน
robbing money from others to give it to him.
จากคนอื่น มาแจกให้ตัวเอง และ ไม่ใช่แค่ใช้ของตัวเองเท่านั้น
And not just using their own, using my own disciples.
แต่ ใช้ลูกศิษย์ของตัวเองด้วย
Of course, my people,
แน่นอนว่าคนของฉันส่วนใหญ่เป็นผู้
the majority of them are innocent, vulnerable, and very, very
บริสุทธิ์ เปราะบาง และเป็นผู้ บำเพ็ญ ในระดับสูงมากๆ
high-level practitioners.
พวกเขาจึงไม่สงสัย
So they did not doubt other
คนที่เรียกว่าลูกศิษย์อื่นๆ
so-called disciples.
พวก เขาบอกว่า
They say, she's working for my secret
เธอทำงาน ให้กับคำสั่งลับของฉัน
order.
ฉันไม่เคย
I never work on anything with a secret order.
ทำงานอะไรที่มีคำสั่ง ลับฉันบอก คุณวันนี้
I tell you today, you tell everyone you know
คุณต้องบอกทุกคนที่คุณรู้จัก ว่าฉันไม่เคยทำ
that I never do anything secret
อะไรลับๆเพื่อหารายได้ไม่ใช่ทุกอย่างผ่านบริษัท
to earn money. No, everything is through companies,
บริษัทจดทะเบียน
registered companies. So anything else they say is wrong.
ดังนั้น สิ่งอื่นใดที่พวกเขาพูด นั้น ผิด
I don't have anything secret to do.
ฉันไม่ได้มี ความลับอะไรที่จะ ทำ
Why do I have to do secret things?
ทำไม ฉันต้องทำเรื่องลับๆด้วยแม้แต่ในประเทศใดก็ตาม
Even in any country,
หากคุณมีบริษัทและทำงาน
if you have a company
อย่างขยันขันแข็ง
and you work well diligently, you earn enough money.
คุณก็จะ ได้รับเงินเพียง พอ
You don't have to
คุณไม่จำเป็นต้องโกง ภาษีหรืออะไรก็ตาม
cheat on taxes or anything in order to earn money.
เพื่อหา รายได้
The government always has the law
รัฐบาลมี กฎหมายเสมอที่ จะให้พื้นที่และพื้นที่เพียงพอแก่คุณ
to also give you enough space,
เพื่อหาเงิน
enough room to make money.
มิฉะนั้น แล้วพวกเขาจะยังเก็บภาษีกันต่อไปได้อย่างไร
Otherwise, how would they continue their tax
หากพวกเขาเรียกเก็บ
if they charge too much or if they
ภาษีมากเกินไป หรือสร้างปัญหาให้
make trouble for business
กับพลเมืองนักธุรกิจ
citizens?
ถึงจะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ก็ตาม
Even in communist country,
หลายคนในจีน
many in China are very rich.
ร่ำรวยมาก และใน เอาหลัก
And also in Vietnam,
พวกเขาก็หาเงินได้
they earn money, they're rich also.
เช่นกัน พวกเขาก็รวยเหมือนกัน ภาษีในไต้หวัน
The tax in Taiwan is very low too.
ต่ำมาก เช่นกัน
The government does not
รัฐบาลไม่ได้ข่มเหง ประชาชน
oppress people. It's not like that.
มันไม่ใช่แบบนั้น
It's only such cheating people like Zhang Tam.
มีแต่คนโกง แบบเจินตำเท่านั้น แล้วรัฐบาล
Then the government has to take care of it.
ก็ต้องดูแลต่อ ไป แต่จนถึงขณะนี้
But up to now, the government did not
รัฐบาลยังไม่ได้ดำเนินการ ใดๆ
do anything yet that I am aware of.
เท่าที่ฉันรู้นะ บางที พวกเขาอาจยังไม่สามารถจับเขาได้เนื่องจากเขาน่าจะอยู่ในประเทศอื่น
Maybe they couldn't catch him yet, but he is probably in different country,
ซึ่งรัฐบาล
where the government did not know about his activity.
ไม่ทราบเกี่ยวกับ กิจกรรม ของเขา
He did bad things in other countries, and he lived in another country perhaps, maybe in America.
เขาทำสิ่งเลวร้ายในประเทศอื่น และบางที เขาอาจอาศัยอยู่ใน อีกประเทศหนึ่ง บางทีอาจจะอยู่ในอเมริกา เพราะ เขาอยู่ในอเมริกา
But he was in America, so
ดัง นั้นเขาคงมีสัญชาติอเมริกัน
he probably has American citizenship.
และ หากเขาทำสิ่ง
And if
เลว ร้ายในเอาหลักหรือ
he does bad things in Vietnam or
ไต้หวันหรือจีน
Taiwan or China, the governments
รัฐบาลที่นั่น ก็ จับพวกเขาไม่ได้
there cannot catch them. And also they just ask for cash only everywhere.
และยัง ขอ แค่เงินสด เท่านั้นทุกที่
Then the government cannot find out who bought what
แล้วรัฐบาลก็ไม่ สามารถสืบหาได้ว่า ใครซื้ออะไร
and how much even.
และซื้อเท่าไหร่ ได้ด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่
That is the thing.
และเพราะว่านั่นคือ
And then because it's my so-called jewelry,
สิ่งที่เรียกว่าเครื่องประดับของ ฉันแม้กระทั่งของ
even the fake ones,
ปลอม ความผิดทั้งหมดก็ตกอยู่ที่ฉัน
all blame is on me.
ดัง นั้นคุณคงเห็นแล้ว
So you see why I always have trouble and live in danger because of that,
ว่าทำไม ฉันถึงประสบปัญหาและ ตกอยู่ในอันตรายอยู่ เสมอเพราะเรื่อง นั้น บางครั้งฉันจึง
that I have to sometimes run,
ต้องวิ่งหนี และ ฉันก็ไม่มีเวลา
and I also <laughs> could not have time to even find out what.
ที่จะค้นหาว่า มันคืออะไรด้วย ซ้ำ เมื่อพระเจ้าทรงจัดการมัน
Only when God
ฉันจึงจะทราบ
arranged it, then I know. God even told me
พระเจ้ายังบอกให้ ฉันเปิดเผย ID
to reveal my ID, my real identification,
ที่แท้จริงของฉัน ตัวตนที่แท้จริงของฉัน หรือจัดการให้ฉันควร
or arrange it
รู้เกี่ยวกับเจินตัม
that I should know about Trần Tâm and talk
และพูดถึงการกระทำอัน ชั่วร้ายของเขา
about his evil activities.
และบัดนี้
And now that he's arranged for me to know
พระองค์ทรงจัดการให้ฉัน ได้รู้ถึงเครื่องประดับปลอม
about the fake jewelry that they falsified and
ที่พวกเขาทำเลียน แบบ และขายให้กับ
sell to my own people,
คนของฉันเอง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ซื่อสัตย์ของฉัน
my own faithful disciples,
เพราะ พวกเขาเป็นผู้
because they're innocent, they're saintly, they believe.
บริสุทธิ์พวกเขาเป็นนักบุญพวกเขาเชื่อ คนที่เรียกว่าพี่น้องของพวก
They are also called sisters and brothers, but they arrange it like that.
เขาเอง แต่พวกเขาก็จัดการมันแบบนั้น พวกเขาบอกว่ามันเป็น
They say it's my secret order.
คำสั่งลับของ
I never order anything secret.
ฉันฉันไม่เคยสั่งอะไรที่เป็นความลับ
Why?
ทำไมเพื่อ
What for?
อะไรทำไมฉันต้องทำสิ่ง
Why do I have to do anything in secret?
นี้อย่างลับๆ ความลับอะไร
What secret?
ทำวิถีกวนอิมได้ถูกบอก
The Kuan Yin method is
แก่เหล่าศิษย์ว่า
told to disciples not to disclose it because it's your personal thing, your personal path.
ไม่ควรเปิดเผยเรื่อง นี้ เพราะนั่นเป็นเรื่อง ส่วนตัวของคุณ เป็น เส้นทางส่วนตัวของคุณ และ มันมาจากสวรรค์สู่พวกเขา
And it is from heaven to them.
ดังนั้นพวกเขาไม่
So they should not just go out and boast about their experience and all that.
ควรออกไปคุย โม้เกี่ยวกับประสบการณ์ของตนเองและเรื่องอื่นๆ ทั้งหมดนั่น
Because if you boast about it
เพราะ หากคุณคุยโอ้อวดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอัตตาของคุณสวรรค์จะเอาสิ่งนั้นไป
with your ego, heaven will take it away and blind you, put a curtain in front of you
และปิดตา คุณวางม่าน ไว้ ข้างหน้าคุณ ดัง นั้นคุณจะไม่ได้เห็นประสบการณ์จาก
so you won't see any more experiences from heaven,
สวรรค์อีกต่อไป หรือมองเห็นไม่ชัด
or blurry, or very rarely again.
หรือแทบจะไม่เห็น อีกเลย เพราะเหตุนี้
That's why I told them not to tell disciples this.
ฉันจึงบอกพวกเขาว่าอย่า บอกลูกศิษย์นั่น เป็นเหตุผลว่า
That's why
ทำไมสิ่งใดก็ตามที่คุณรู้ในคำให้การของ
whatever you know in Heartline testimonies, that's
ข้อความจากใจเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
only the tip of the iceberg. Many other people don't tell.
คนอื่นอีกหลายคนไม่ได้บอก
It's not that I forbidden.
ไม่ใช่ว่าฉันห้ามฉัน
I just advise them that whatever
เพียงแนะนำพวกเขาว่า ไม่ว่าความสำเร็จทางจิตวิญญาณ
spiritual attainment is yours,
ใดๆ มันเป็นของคุณ
each
ลูกศิษย์แต่ละคนแม้จะมี
disciple, even having the same method, has a different attainment,
ธรรมวิถีเดียวกัน ก็มีการบรรลุที่แตกต่าง กัน ไปตามทางที่แตกต่างกันและต้องถือมั่นในความซื่อสัตย์ศีลห้าอย่าง
goes different way. And they have to take the vow to be honest, the five precepts.
เคร่งครัด
Thus,
ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ ควรออก
they should not just go out and boast about everything like that.
ไปโอ้อวด เกี่ยวกับทุกเรื่องอย่าง นั้นพวกเขาสามารถแนะนำได้
They can introduce, like there is such a Kuan Yin method
เช่น มี ธรรมวิถีกวนอิม เช่นนี้ที่ทำให้คุณ
that gives you immediate enlightenment and eternal liberation in one lifetime,
รู้แจ้งทันที และหลุดพ้นชั่วนิรันดร์ ในชาติเดียวนี้แบบ นั้นพวกเขาบอกได้
that they can tell.
แต่การบรรลุทางจิตวิญญาณของ
But their own spiritual attainments,
พวกเขาเองไม่ควรบอกส่วนใหญ่
they should not. Mostly they should not.
แล้วพวกเขาไม่ควรบอก
They don't tell.
พวกเขาไม่บอก